หารสั้นที่มีตัวแปร หาตัวแปรอย่างไร มาดูกัน
หลักการตั้งหารนะครับ ก็คือหลักการคือตัวตั้ง นะต้องเข้าใจหลักการหน่อยนะฮะเท่ากับตัวหาร คูณผลหาร แล้วก็บวกอะไรครับบวกเศษไปนะครับ เช่น อันแรกคือตัวตั้งน่าจะเป็นใครครับกอไก่ กอไก่เท่ากับผลหารตัวหารคือใครตัวหารคือห้า ผลหารรับผลหารออกมาก็คือต้องได้อะไรครับได้ขอไข่ เศษเท่าไหร่เศษหนึ่งอันนี้คือสมการที่หนึ่งนะครับ อ่าต่อมาสมการที่สองนะครับอ่าถ้าจะหาขอไข่ ขอไข่เกิดจากอะไรครับตัวหารก็คือเลขเจ็ด นะฮะคูณอะไรครับคูณผลหารได้ห้าสิบเจ็ด แล้วบวกเศษอะไรครับเศษหนึ่งไปตอนนี้เราจะสามารถหาขอไข่ได้นะครับเจ็ด เจ็ด สี่ เก้าทดสี่ เจ็ด ห้า สาม ห้า สาม ห้าบวกกับสี่ได้สามสิบเก้า บวกหนึ่งตอบสี่ร้อยนี่คือขอไข่นะครับ ได้ขอไข่เสร็จปั๊บก็เอาห้ามาคูณกับสี่ร้อยตั้ง ห้าคูณสี่ร้อยก็ห้า สี่ ยี่สิบนะฮะก็เลยเป็น สองพัน บวกอีกหนึ่งก็เป็น สองพัน อะไรครับ สองพัน กับอีกหนึ่งนั่นเอง